เนื้อคู่อยู่ที่ไหนส่องหกดาราสาวยังโสดอยู่ในโหมดหัวใจยังว่าง มีเหล่าดาราสาวหลายคนในวงการบันเทิงที่ออกมาประกาศโสดอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ บางคนโสดข้ามปีแล้วก็มี จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร งานนี้มีดาราสาวคนไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก แจมชลัฐากลายเป็นอดีตว่าที่เจ้าสาววิวาห์ล่มจนได้สำหรับนักร้องสาวแจมชลัฐาที่จู่ๆก็ออกมาเปิดใจถึงความรักที่ถึงทางตันจนต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตและกลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งแม้จะเสียดายกับรักครั้งนี้ไม่น้อยแต่เมื่อไม่ใช่เธอก็ต้องปล่อยไปและเมื่อผ่านไปได้สักพักเธอก็ move on และดีขึ้นกลับมาเป็นสาวน่ารักสดใสพร้อมกับเผยสเปคหนุ่มๆว่าขอคนที่เข้ากันได้ทุกๆเรื่องเรียกได้ว่าหัวใจว่างและรอให้คนที่ใช่เข้ามาจับจองอยู่นั่นเองหนุ่มๆคนไหนแพ้ทางสาวยิ้มสวยคนนี้ก็เตรียมขายขนมจีบกันได้เลยค่ะ อันดับ ห้า มุกวรณิตนางเอกสาวมากความสามารถที่ทำได้ทั้งร้องทั้งแสดงอย่างสาวมุกวรณิตที่หลังจากออกมาเปิดเผยว่าเธอนั้นยุติความสัมพันธ์กับอดีตแฟนหนุ่มอย่างแม็กณัฐพลไปเธอก็ไม่เคยเผยให้เห็นถึงมุมเศร้าๆเลยสักครั้งแถมยังสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อย่างสบายๆซึ่งตอนนี้เธอเองก็ไม่ได้ปิดใจเปิดให้หนุ่มๆเข้ามาหยอดได้แต่สเปคก็ขอคนที่แพรวๆไว้ก่อนน่ารักและขี้เล่นแบบนี้คงมีรักครั้งใหม่ได้ไม่ยากอย่างแน่นอน อันดับ สี่ แพรวานิชาพัฒน์โสดไปแบบเฮิร์ทๆสำหรับนางเอกสาวแพรวานิชาพัฒน์ที่หลังจากเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มอย่างหน่องธนาเธอก็ใช้เวลาพักใจอยู่ในระยะหนึ่งก่อนจะประกาศตัวเป็นสาวโสดแบบแซ่บๆได้เห็นลุคใหม่ของเธอเยอะขึ้นอย่างมากมายบอกเลยว่าโสดแล้วสวยออร่าจับขึ้นเยอะเลยทีเดียวแถมตอนนี้ก็กลับมารักตัวเองมากขึ้นส่วนหนุ่มๆคนไหนต่อคิวรอจีบสาวแพรวาอยู่ต้องรีบทำคะแนนแล้วล่ะค่ะ อันดับ สาม โมมนชนกเพิ่งจะเป็นสาวโสดไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองสำหรับนางเอกสาวหน้าเฟียอย่างโมมนชนกที่จู่ๆก็ออกมาประกาศว่าตอนนี้หัวใจว่างมากเพราะเพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มไปทั้งที่หลายคนนั้นก็งงหนักว่าเอาเวลาไหนไป hurt เพราะเธอก็ทำงานทุกวันในขณะที่เธอก็บอกว่าตอนนี้ไม่ขอโฟกัสเรื่องความรักขอพักไปก่อนสักระยะเพราะเธอมองว่ามันเป็นจังหวะเวลาของชีวิตและไม่มีสเปคตายตัวถ้าหากเจอเนื้อคู่คนไหนใช่ก็คือใช่นั่นเอง อันดับ สอง มินพีชยาโสดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างมินพีชยาที่หลังจากเลิกรากับรักครั้งเก่าแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอก็มีข่าวข่าวเรื่องหนุ่มๆอยู่ไม่น้อยแถมยังมีหนุ่มดีกรีพระเอกตามจีบอีกด้วยแต่เธอก็ยังไม่ยอมเปิดใจแม้จะบ่นว่าเหงาหัวใจสุดๆแต่ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ก็ขอโฟกัสเรื่องงานไปก่อนงานนี้สาวมินจะมีข่าวดีสละโสดเมื่อไหร่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ อันดับหนึ่งเบลล่ารานีตั้งแต่ประกาศโสดไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีวี่แววเรื่องความรักครั้งใหม่ของเธอเลยสักทีสำหรับนางเอกสาวตัวท็อปอย่างสาวเบลล่ารานีที่ตอนนี้หัวใจยังว่างไม่มีหนุ่มคนไหนมาจับจองเลยล่ะค่ะในขณะที่เจ้าตัวก็บอกว่ามีคนเข้ามาคุยบ้างแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงปลงใจกับใครตอนนี้ก็เลยอยู่ในสถานะโสดเหมือนเดิมแต่เธอก็แฮปปี้ในตอนนี้มากๆเพราะยังสนุกกับการทำงานส่วนเรื่องหัวใจก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนั่นเอง